สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับจอบเบิงสตอรี่ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดสุทัศน์ครับ มาดูกิจกรรมหนึ่งมาดูพิธีกรรมหนึ่งที่ เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่ทราบแต่หลายๆคนก็อาจจะทราบมาแล้วนะครับ นั่นคือวิธีการแก้กรรมที่วัดสุทัศน์ครับ ใครที่ มีปัญหาติดขัดเรื่องชีวิตนะครับ หรือว่าเคย สาบานที่ไหนเอาไว้ นะครับไปให้คำมั่นสัญญาที่ไหนกับใครเอาไว้แล้ว ยังไม่ได้ทำตามที่พูดเอาไว้ แต่อยากจะถอนคำสาบานนั้น ก็ มาที่นี่ครับ เพราะที่นี่ จะมีพิธีกรรมถอนคำสาบาน และก็แก้กรรมนะครับ ก็หลายๆคนมาที่นี่กันครับ ที่วัดสุทัศน์ เอ่อพิธีการแก้กรรมก็จะอยู่บริเวณโบสถ์ครับ บริเวณพระอุโบสถของวัดสุทัศน์ครับ ซึ่งจะอยู่ด้านทิศตะวันตกครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระวิหารฝั่งเสาชิงช้านะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ทั่วไปประชาชนจะเยอะแยะมากมายที่นี่ที่นี่คนจะเยอะมากๆครับ ไม่มี ที่นั่งเลยทีเดียวจะสังเกตว่าจะมีเอ่อ เก้าอี้ไว้สำหรับรองรับ ประชาชนทั่วไปที่เข้ามากราบไหว้บูชา กับหลวงพ่อ กลักฝิ่นครับ ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ อายุเก่าแก่มากๆครับ เราจะเห็นว่าหลายๆคนมาทำพิธีแก้กรรมกันที่นี่นะครับ คนก็จะเยอะครับ เราดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ใครไม่เคยมาอยากให้มาครับ ที่นี่ก็จะมี เอ่อ มีเอ่อคำบูชานะครับกราบไหว้บูชาให้มี เอ่อเครื่องไหว้ให้นะครับ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ สักช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงๆครับ ก็จะมีประชาชน ทั่วๆไปนะครับมาที่นี่ หลายๆคนก็มาทำพิธีการแก้กรรมครับ ถอนคำสาบานอย่างเงี้ยครับ จะมาที่นี่กันเพราะเป็นพิธีโบราณที่มีเก่ามาแต่นานนะเก่าแก่มากๆเลยนะครับ ที่นี่ หลวงพ่อกลักฝิ่นถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ คู่ของ อาวัดสุทัศน์เลยนะครับ เป็นที่เลื่องลือมากของการแก้กรรมนะครับ จะเห็นว่ามีประชาชนทั่วไปนะครับทยอยเข้ามานะครับ เพราะประตูเข้าได้หลายทางนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าของของวัดสุทัศน์นะครับ ด้านเสาชิงช้าก็เข้าได้ซึ่งเป็นด้านหน้านะครับ เนี่ยครับจะเห็น ผู้คนเยอะแยะมากมายครับมาแก้กรรมที่นี่ครับ ใครที่เคยถอนอ่าสาบานที่ไหนไว้ก็มาถอนคำสาบานที่นี่ได้ ใครที่เคยสัญญาที่ไหนไว้ก็ มาทำ พิธีการถอนคำสัญญาที่นี่ได้ครับ ชีวิตใครติดขัดก็ มาที่นี่ครับ ส่วนของที่จะต้องเตรียมไว้กราบไหว้ก็มีธูปห้าดอกนะครับ เทียนเก่าห้าเล่มครับ ดอกไม้ห้าดอก แล้วก็เงินห้าบาทครับ ถ้าไม่สะดวก ทางวัดมีเตรียมให้ทุกอย่างไว้หมดครับ เรามา แต่ตัวก็ได้แล้วก็มาที่ที่วัดครับให้ทางวัดเป็นคนจัดการให้ครับ มีพร้อมหมดครับสำหรับที่นี่นะครับ เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วน หลวงพ่อกักฝิ่นก็จะอยู่ด้านในนู้นนะครับ วัดสุทัศน์ถือว่าเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มากๆนะครับ หลายร้อยปีเลย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม สมัยสุโขทัย รวมอยู่ที่นี่ทั้งนั้นนะครับ ด้าน ติดติดกันกับ พิธีการแก้กรรมก็จะเป็น พระอุโบสถของวัดสุทัศน์ ซึ่งมีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ เนี่ยครับมีความสวยงามมากๆเป็นเอกลักษณ์ ของของ ประเทศไทยเลย พระอุโบสถแห่งนี้เป็นต้นแบบของพระอุโบสถหลายๆที่ ในประเทศไทยนะครับ เป็น มีเอกลักษณ์เอ่อเป็นของตัวเองครับ สวยงามมากๆครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่นี่จะคนจะเยอะมากเลยครับ ประชาชนที่มาทำพิธีกราบไหว้ขอพร มาถอนคำสาบานก็จะเยอะมากๆครับ สถานที่ตรงนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนครับที่มา หนึ่งก็มาไหว้พระกราบไหว้ขอพรที่วัดสุทัศน์ด้วย เพราะว่าเพราะเพราะว่า พระเก่าแก่เยอะนะครับ แล้วก็มาถอนคำสาบาน มากราบไหว้บูชามาขอพร ที่นี่เยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดสำคัญสำคัญของวัดนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้ หลังพระอุโบสถก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่ง ใครที่ถอนคำสาบานแล้วก็ไปในที่ พระอุโบสถไปขอพร หลังจากขอพรเสร็จแล้วก็ไปขอพรด้านหลังพระอุโบสถก็เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ จะเห็นว่า ประชาชนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำพิธีการสวดนะครับ ซึ่งทางวัดก็ได้เตรียมมาให้หมดแล้วนะครับ หลังจากที่เรา แก้กรรมเรียบร้อย ถอนคำสาบานเรียบร้อย เราไปกราบไหว้ขอพร พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ในพระอุโบสถกันครับ ซุ้มประตูประจำรัชกาลที่สามครับ งดงามมากๆครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ เราเข้ามาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยสดงดงามครับ งดงามตระการตามากๆครับ ที่นี่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ งดงามมากๆครับ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับ องค์ที่ยี่สิบห้าครับ ส่วน องค์ที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่นั้นอยู่ในพระวิหารด้านหน้าของของวัดสุทัศน์ครับ หลังจากที่เราขอพร พระประธานในพระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา มาขอพรอีกที่ครับ มาขอโชค วาสนา แล้วก็ขอโชคขอลาภที่ ท้าวเวสสุวรรณกับพระกริ่งใหญ่กันครับ อยู่ด้านหลังของพระอุโบสถครับ เดินอ้อมมาได้เลยครับ จะเห็นว่าผู้คน จำนวนมากครับ ทยอยมาที่นี่กันครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนครับ องค์ใหญ่ๆคือพระกริ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ ที่เห็นคือท้าวเวสสุวรรณครับ องค์ไม่ใหญ่ครับ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เก่าแก่มากๆเช่นเดียวกันครับ ผู้คนแถวนี้เป็นที่เลื่องลือกันครับ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ครับ เรามากราบไหว้ขอพร หลังจากที่เราไปแก้กรรมแล้ว ถอนคำสาบานแล้ว เรามาขอพรที่นี่กันครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสุทัศน์มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมานะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีภูมิทัศน์ที่สวยงามครับ ด้านในนี้มีความร่มรื่นครับ จัดสวนจัดดอกไม้ไว้งดงามจริงๆครับ สะอาดสะอ้านมากๆเลย ตอนนี้ภายในวัดก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่เป็นระยะระยะครับ แต่ก็ยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะบูชา ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรกันอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ